ที่ไอ้ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วที่แถลงเนาะ
ได้เลยครับลุง
ครับ ผมธวัชชัย อนามพงษ์นะครับ วันนี้ก็ มาให้กำลังใจ อบจนะครับ ที่ส่งเจ้าที่มาซื้อมังคุดชาวบ้านนะฮะจริงๆแล้วก็มาซื้อถึงสวนนะฮะเพื่อ เอ่อชาวบ้านก็จะได้ เก็บมาขายนะ ก็กิโลไซส์ขนาดนี้ก็สิบบาทนะครับ แต่ต้องคัดแข็งคัดแตกออกนะครับ แล้วก็ดอกก็จะซื้ออีกราคาห้าบาทใช่ไหมฮะดอก ดอกก็จะซื้อห้าบาทนะครับ ก็เป็นโครงการใหม่นะครับที่ดีมากนะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าอบจเองก็ มีคนน้อยนะครับ ประมาณร้อยคนนะฮะผมเองก็คุยกับน้องโจ้นะครับเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นปีแรกนะครับ ขอให้พวกเราให้กำลังใจอบจนะครับ ถ้าอบจไม่ทำนะครับ ผมคิดว่า เอ่อเราคงเหนื่อยนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมที่โป่งแรดนะครับ หมู่อะไรนะ
ของนารายณ์หมู่หนึ่งครับ
เออของนารายณ์วันนี้ที่ของนารายณ์หมู่หนึ่งนะฮะแต่ทางเข้ามาโป่งแรดนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวทางเจ้าที่อบจก็จะไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ไปเรื่อยๆแล้ว
เรียนหมู่สองไปหมู่สองหมู่สาม
ไปทุกๆหมู่เลยใช่ไหมฮะ
แล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านมาช่วยไหมฮะ
นี่ครับผู้ใหญ่หมู่สาม
อ๋อผู้ใหญ่ฮะกำนันต้องมาไหมฮะ
กำนันเขาเป็นบายอยู่
ดูที่อบจป่ะ
อ่าลองถ่ายค่อยๆหมุนไปที่
อ๋อ วันนี้ก็ทางเจ้าที่นะครับ ทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะแต่ละหมู่ก็จะไปคนคัดมังคุดของลูกบ้านตัวเองนะฮะเพื่อจะขายให้อบจช่วยซื้อนะครับ ส่วนเงาะนะครับเงาะก็จะซื้อที่อบจนะครับกิโลสิบบาท แล้วก็คัดใต้ๆออกก็ซื้อสองบาทนะฮะเอาไว้ทำปุ๋ยนะครับ ปีนี้ก็การแก้ปัญหาผลไม้ก็ก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมากๆเลยครับ เพราะว่าผลไม้ออกพร้อมกัน แล้วแรงงานก็มีปัญหานะครับ ทางงบอบจเองผู้ว่าก็คอยอีกช่วงนะครับ งบคจกก็สสก็ผลักดันมาประมาณ เจ็ดสิบล้านนะครับ ผู้ว่าก็กำลังดูนะครับ ว่าจะใช้ช่วงไหนฮะ ช่วงนี้อบจก็ก็เหนื่อยมากๆนะครับ ให้กำลังใจอบจนะครับ ขอบพระคุณครับ
ที่ลองถ่ายไปที่ผู้ใหญ่หน่อยค่อยๆดูผู้ใหญ่
อันนี้ผู้ใหญ่หมู่สามมาช่วยผู้ใหญ่หมู่หนึ่งมาช่วยช่วยกัน
อ๋อสองหมู่เลยฮะ
ผู้ใหญ่ออกข่าวหน่อยดิ
ผู้ใหญ่มาไหนเนี่ย
ออกข่าวหน่อยพูดถึง
มาออกมากับท่าน
เป็นวิดีโออยู่ฮะ
มีปัญหายังไงบ้าง
ผู้ใหญ่
แรงงานน้อยที่ไหนคือ
พูดได้เลยฮะวิดีโอถ่ายอยู่
ก็ ว่า
แนะนำตัวก่อน
แรงงานยังน้อยอยู่ครับ
แนะนำตัวก่อน
อันนี้คือก็ชาวสวน
ผู้ใหญ่หมู่สาม
เดี๋ยวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หมู่ไหนแนะนำตัวก่อน
ก็ ผมนายภพสังนาครับเป็นผู้ใหญ่หมู่สามตำบลคลองนารายณ์ครับ
กำลังเอาอ่ะมีอยู่สี่ลัง นะ
นี่คือลูกบ้านก็อันนี้คือของก็คือต้องเก็บทุกวันฮะ
ครับครับ
ก็เหมือนกับของไม่คัดปุ๊บอะมันก็ต้องสะสมอยู่ แล้วทางอบจมาคือว่าตอนนี้คือประชากรก็ยังน้อยอยู่ครับ
ครับ ผู้ใหญ่หมู่หนึ่งครับ
ตอนนี้มังคุดนี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ฮะสมมติว่ามังคุดร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ผู้ใหญ่เชิญผู้ใหญ่ เป็นวิดีโออยู่ฮะ
พอตอนนี้ก็คือหมดไปเยอะก็เหลือสักประมาณ
ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะคงใช้เวลาอีกนานใช่ไหมฮะ
ก็คือว่ามันก็สะสมเรื่อยครับเพราะของเก่าเก็บไว้เหมือนอย่างเมื่อวานเก็บไว้เงี้ยถ้ายังไม่มาปุ๊บอะมันก็วันนี้ก็สะสมอีกเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับผม
คือผมอยากให้ทางจังหวัดออกมาช่วยอบจนะครับ ให้ส่งเจ้าที่มาช่วยนะฮะ
ขอกำลังคนเพิ่ม
ก็ ตอนนี้มีอยู่ร้อยเดียวใช่ไหมฮะอบจก็มีอยู่ร้อยร้อยคนนึงครับ
ร้อยคน
ทั้งรถทั้งคนอ่ะอย่างน้อย
ประมาณร้อยคนนะฮะ ก็อยากให้ทางจังหวัดมาช่วยด่วนเลยนะฮะ
ทาง ทางรถทางส่ง
ไม่งั้นแล้วก็มังคุดเก็บไว้หลายวันชาวสวนก็ไม่สบายใจนะครับ
ตะกร้ามีนิสัย
ตะกร้าก็ไม่มีนะฮะปัญหาเยอะมากนะครับ
ตะกร้าเก็บอะ ปัญหาคือตะกร้าที่จะไปเก็บต่ออีกวัน
ตะกร้าที่ตะกร้านะ
ครับ
ตะกร้าปัญหาใหญ่เลย
เป็นตัวแทนอบจพูดหน่อยไหมฮะ
ไม่ไม่ผมไม่ได้ดู
อะไรอ่ะผู้ใหญ่หมู่หนึ่งเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึง
นี่เลยครับพี่เนี่ย ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไก่
ผู้ใหญ่แนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับผมผู้ใหญ่ธวัชชัยครับผู้ใหญ่บุญหนึ่งครับ
มา
ก็ ตอนนี้ทาง
นั่นใครสักคน
ก็มา ซื้อครับทางอบจครับ คนหลายวันแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้าหมู่หนึ่งก่อน
มาสองวัน
หมู่หนึ่งคลองลายฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายหมู่ไหมฮะ
หลายหมู่ครับสิบสามหมู่
รอคิวเลยครับ
เออ
ครับยังคอยอยู่
รอมาสองวันแล้วครับ
แล้วแล้ววันหนึ่งจะได้กี่หมู่ฮะ
วันครับ ถ้าเขามีเขามีเวลาครับทำมันแต่มอไปเที่ยวหมู่เดียวครับวันนะครับ
วันละหมู่
ครับถ้าหมู่เยอะก็ไม่ทันครับ พนักงานมันน้อยครับ
ครับ นี่แหละครับปัญหาของการทำงานนะฮะก็วิงวอนอีกครั้งนะครับขอให้จังหวัด ช่วยหาคนส่งมาให้อบจด่วนเลยนะฮะไม่งั้นชาวบ้านก็ กำลัง เหนื่อยมากนะฮะแล้วก็กำลังกังวลมากเลยฮะตะกร้าก็ไม่มีแรงงานก็ไม่มีแล้วเก็บกองไว้หลายๆวันก็จะดำนะครับผมเองก็ให้กำลังใจ ทางเจ้าที่แล้วก็อบจนะครับขอบพระคุณครับ